พระธุดงค์โทรมาด่วนว่าให้หยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ถืกแล้ว มื้อนั้นเพิ่นก็คุมเบิกทรัพย์เอา เบิกทรัพย์เหมาตั้งหลายใบ ตัวใดไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง แคนแคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
มื้อนี้มื้อเลขออกวันที่รอคอย
เออ
บ่ต้องไปซื้อตัวอื่น
ครับ
ซื้อเลขเบิกทรัพย์นี่ล่ะ ฝันดีคักฝันดีแน่เนาะค่ะ แล้วก็ตรงกับมื้อนั้นพระธุดงค์เพิ่นให้เบิกทรัพย์มา 538เบิกทรัพย์มาเบิ่งเลขฝันเจ้าของมื้อหยิบลอตเตอรี่นะจื่อได้บ่
ครับ อืม
ได้538ตรงกันกับเบิกทรัพย์เลยพระธุดงค์ว่าอันคันสิซื้อนะซื้อ538หันเด้อเพิ่นว่าจังซี่ ไปพ้อพระธุดงค์อยู่กลางวัดเนาะกลางป่ามื้อนั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นเขามาขายลอตเตอรี่ในวัดพอดีพระธุดงค์ก็เลยว่า สิให้โชคเบิกทรัพย์เด้อเบิกทรัพย์สิถืกเลขเพิ่นเลยว่าหยิบเอาตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้หยิบลอตเตอรี่นะ538 538แล้วก็3883เพิ่นว่าน่ะมื้อนั้นน่ะบาดนี้ก็เลยมาเบิ่งเลขเจ้าของตรงกันเป๊ะๆเลย
ตรงกันเลย
ตรงตัวฝันก่อนพระธุดงค์มาบอกอีกฝันว่าอั่น เขาไปในเมืองลับแล มีย่าเพิ่นได้บอกว่า อันพศนี่โตหลงยุคเขามาเด้อว่าซั่นมันบ่แม่นพศที่โตอยู่แล้วว่า
ครับ
เอ้าข้อยไปหลงบ้านหลงเมืองมาแต่หึงว่าซั่นพ่อยายแต่งตัวแปลกๆเนาะยายเลยเอิ้นเพิ่นจังซี่เนาะ อันผู้ย่าเฒ่าเพิ่นได้ว่าพศนี่น่ะเป็นพศ2538เด้อเพิ่นว่า
อ่าย้อนยุคเลย
ยอดยุคคักแท้ได้ว่า เมื่อว่าซั่น38มันก็ห่างกันหลายปีอยู่เด้เนาะ
ครับ
ปีนี้มัน68ห่างกัน30 ปี บาดนี้ พ่อซื้อเลขไว้ ซื้อลอตเตอรี่ หลังจากพระธุดงค์มาบอกหยิบลอตเตอรี่มาแล้วฝันว่าได้ไปกินร้านอาหาร
ครับ
ที่แรกก็กินแต่ในครอบครัวเจ้าของ นำพี่นำน้องเจ้าของบาดนี้พี่น้องก็เลยมาหลายโอปอก็เลยเอิ้นมามามากินได้บ่ถูกหวยว่าซั่น บาดนี้ พี่น้องก็เลยเอาโต๊ะมาต่อกันนะโต๊ะมันมีซ้ำนี่เนาะก็เจ้าของร้านก็มาต่อต่อมันหลายคน ต่อไปต่อมา เต็มร้านอาหารโอปอเอิ้นมาเบิดบ้านเบิดเมืองบาดนี้มาเอิ้นมาหลายแต่เนาะว่าซั่น อันผู้ใหญ่ อยู่ทางโน้นสะอาดได้ว่าอันคือเอิ้นมาหลายแท้จ่ายไหวบ่ล่ะลูกว่าซั่น ผู้ใหญ่ถามก็เลยว่าจ่ายไหวอยู่ใหญ่เพราะว่าข่อยถืกเลขหลายหลายแสนเลยว่าจั่งซี้เป็นแสนสองแสนพุ้นเด้ข่อยถืกนะก็สิจ่ายไหวค่ากับข้าวก็สิบ่เกิน 3,800 หรอกติข่อยเลยว่าจั่งซี้
ในฝันใช่ไหม
ในฝัน
อืม
บาดนี้เขาก็กินอิ่มหนำสำราญเบิกทรัพย์ก็เลยว่ากับข้าวเหลือหลายๆก็เลยกินเล็มกินจนหมดของหวานก็มีลาบซี้นก้อยมีเบิด
ครับ
ฝันดีดี
ฝันดีคักเนาะ
เลยบาดนี้บ่คักเด้เมื่อคืนนี่เอาอีกเด้
อืม
เมื่อคืนฝันอีกเมื่อคืนนี่เลขสิออกเด้บาดนี้ ฝันว่า โอ้ยแต่กี้น้องลิต้าบ่ทันดังเดี๋ยวนี้น้องลิต้าดังได้ไปเป็นนักร้องแล้วว่าซั่น
อ่า
เขาก็ไปเบิ่งในโทรทัศน์อีหล่าก็เต้นเนาะได้กลายเป็นนักร้องว่าซั่นบ้านเขาเลยว่ายังแม่ปู่มันบ่ทันดังว่าซั่นเลยให้เบิกทรัพย์นี่เข้าไปในห้างใหญ่เอาไปในห้างใหญ่เลยไปเห็นเขาถ่ายแบบอยู่เลยว่าสิเอาเบิกทรัพย์นี่ไปขึ้นปกขึ้นห้างขึ้นบอร์ดใส่ห้างนะถ่ายรูปโปรโมทห้างเพิ่น
ในฝันนะ
ให้เป็นนางแบบเพิ่นว่าแม่นเลยไปถ่ายท่านั่นท่านี่เพิ่นก็เลยสแกนมามีแต่รูปงามๆเพิ่นสิเอาขึ้นห้างให้เป็นนางแบบประจำห้างเลยเพิ่นว่าจั่งซี้
ฝันดีตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี่นะแต่ว่าเลขเบิกทรัพย์กับน้องลิต้าสิเข้าบ่ซั่นเด้คิดว่าบาดนี้เบิกทรัพย์ก็เลยตื่นเมื่อเช้านี้เลยเว้าสู่หมู่ฟังหรือสิออกอายุเจ้าของบ่
ครับ
เกิดวันที่24เด้อค่ะเด้อมีเพิ่มคือ2ทีก็บ่แม่นว่าเพิ่มดอกปล่อยแต่ต้นงวด2ทีก็38คิดว่าสิมาตัวนี้อายุ38เพราะเขาเอาเบิกทรัพย์ไปขึ้นห้างแหม
อืม ครับ
มันต้องเป็นอายุเบิกทรัพย์ว่าแล้วก็วันเกิดวันที่24ยังบ่ทันได้ออกเนาะค่ะมื้อนี้สิไปจัดเพิ่มคือ2442งวดนี้บ่ต้องไปซื้อตัวใดพี่น้องมันสิอยู่ในนี่ล่ะในเลขเบิกทรัพย์เนี่ย2538คันสิเป็น8กับ85มันสิฝันวนอยู่ในหันแหมฝันวนอยู่ในหันตลอด
แล้วก็ลูกชายก็มาฝันอีก
ลูกชายก็มาฝันว่าปู่ลากลงไปตีว่าซั่นปู่ให้ตี5วิว่าซั่น
อืม
ลูกชายว่าตีบ่ไหวดอกปู่มันใหญ่เอา2วิเพิ่นว่า
อืม
FC ตีซอยเด้อมันสิเป็นตัวใดเบิกทรัพย์เด้ว่าปู่น่ะเป็น9เพิ่นมาตีน่ะ5วิกับ2วิเป็น952ตัวนี้คันถือได้เงินล้านจัดไว้หมดซุหม่องพออยู่ไสดึงบ่ให้เหลือ
อืม
925 กะเลขพระธุดงค์ตรงกับเบิกทรัพย์ 538 เอาเป็นว่าเลขสิมาวนอยู่ในรอบตัวของเบิกทรัพย์ มันสิมาวนอยู่นี่ล่ะ ว่าแต่ผู้ใดบอกให้ซื้อก็สิตรงเป๊ะอยู่ในนี่
ครับ
กะระวังเลขย่าให้เด้อ ย่ามาตำให้ มื้อนั้นเขียนใส่มือให้เจ๊แดง 9868 เนาะค่ะ 9868 เขียนให้ใส่มือ กะเบิกทรัพย์สิซื้องวดนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คู่ ผู้ใดมักงบหน่อยทุนหน่อยโตเดียวแคนๆ กะ 3883 อายุเบิกทรัพย์เด้อค่ะเด้อ ขอให้ปังขอให้มา คันมีทุนแน่ก็เราลอง 2442 ไว้แน่เนาะค่ะ ซ่าเบิกทรัพย์บ่ได้เด้ เบิกทรัพย์ทุนหลาย ทุนหลายกะตัดอยู่ 2538 เนาะ ตัดเอาอยู่ในหั่น กะบ่ได้จับให้เบิดซุโตเด้ จับเอาที่โตมักได้นี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
3223 ก็มีนี่ตรงเกณฑ์หมดเลยนี่ นี่แต่ว่าคันบ่ได้จับออกมา มันบ่มักแหม แต่ว่าคันถือก็สิอยู่ในวงนี่ล่ะพี่น้อง 2538 มันสิอยู่ในวงนี่ล่ะเลข
ครับ
ให้เอฟซีตัดเอาก็ได้ อันนี้คือ นี่เด้อพี่น้อง
โอ้ ตรงกับเลขลูกชาย เลขชาย 952 เลยเบิกทรัพย์
952
952
ใช่ แต่ว่าซื้อไว้แล้ว
652 กลับหัวด้วยนะครับกลับได้เบิกทรัพย์
ค่ะ
652 กลับไหม
ก็เอาปากกามาให้แม่ทั้งหลัง
เดี๋ยวเอฟซีจะว่าไม่เห็นอีก เดี๋ยวแตกสามตัวมาทำไง
เดี๋ยวสิเขียนตัวมักให้ เขียนตัวมักให้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ชอบนะคะ
ขอชุดสามตัวเบิกทรัพย์
ชุดสามตัว นี่ค่ะ สามตัวได้เงินหลาย
952
สองตัวได้เงินหน่อย แม่น สามตัวได้เงินหลายพี่น้อง
ครับ
นี่ล่ะ
นี่เป็นชุดสามตัวสำหรับคนที่ชอบเนาะ
สาธุ ถืกสามตัวนะแม่เนาะ ผู้หมุนก็หมุนใส่เลขผู้ขาสามตัวตรงๆ ให้จ้าเจียให้แม่เบิกทรัพย์ได้ยิ้มแขวกว้างๆ แน่เนาะ
ครับผม
อันนี้คือชุดสามตัว ใครที่ชอบจัดสามตัวได้เงินเยอะนะคะ
ครับ
มักกะจัด ขัดกะผ่าน อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่เข้าเนาะ ถืกบ่ถืกก็ต้องขออภัย บ่แม่นว่าเลขบ่ถืกมาว่าผู้นั้นผู้นี้เด้อพี่น้อง
เป็นแนวทาง เป็นแนวทาง
คันเจ้าของเก่งกะฝันซื้อเองโลด อันนี้คือเว้าสู่ฟัง บัดยามเฮาบ่เว้าว่าไปลอยถืกผู้เดียวบ่ว่านะ อันนี้ชุดเต็ม ชุดตัดสองตัว
ครับ
ค่ะ ชุดตัดสองตัว
ในวงกลมคือชุดเน้นใช่ไหมเบิกทรัพย์ เอามือออกนิดนึงหน่อยครับ ข้างๆข้างๆบัง24โอเค
บังบ่ บังบ่
นั่นแหละครับ อ๋อแคปหน้าจอไว้นะครับผมเป็นแนวทางนะครับ
ทุ่ม
FC มันไม่มีใครรู้หรอกครับผมว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะก็เป็นการเป็นความฝันนะครับ เป็นความฝัน
ความฝัน
ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
แต่ว่ามักชุดสามตัวพี่หลายเนาะมันได้เงินหลายดี
ครับ หรือว่า ใครไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะครับเผื่อมันตรงกับเลขพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับผมเผื่อชอบนะฮะ เนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผม